อ่ะพี่
ครับผม ก็ยังว่าแหละครับ การเพาะปลูก
อืม
ต้นหอมเนี่ย
ครับ
มันก็เริ่มต้นจากที่เราใส่ใจเริ่มตั้งแต่เราคัดสรรพันธุ์
อ่าครับพี่อืม
พันธุ์หอม ครับผม อ่าอย่างของผมเนี่ยพันธุ์หอมผมใช้เอามาจากลับแลอุตรดิตถ์
อ่าครับ
พอเกิดขึ้นมาเราก็ต้องดู ดูการเจริญเติบโตของต้นหอม
อ่า
จนผม ได้มาเจอผลิตภัณฑ์นี่แหละครับของเข้แดงเนี่ย เป็นเคมีเกษตร ที่ผมว่า โอเคนะครับผ่านเพราะหลังจากที่ลองใช้ดู ผลผลิตของผมต่อไร่เพิ่มขึ้น การ บำรุงรักษา ง่ายขึ้น ลดทอนการฉีดยาต่อเที่ยว ลงด้วย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผ่านครับเข้แดง
ครับ สวัสดีครับวันนี้ทีมงานเข้แดงลงพื้นที่ของร้านไชยรวีการเกษตรนะครับวันนี้เราอยู่ที่แปลงหอมนะครับ วันนี้เราจะมาติดตามผลการทดลองของผลิตภัณฑ์เข้แดงนะครับอ่าเดี๋ยวเรามารู้จักกับเกษตรกรก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผม
พี่แนะนำตัวหน่อยครับ
ผมประเสริฐศักดิ์ทองพิทักษ์ เกษตรกรปลูกหอมบ้านโนนสง่าตำบล นิคมสงเคราะห์อำเภอเมืองอุดรครับ
ครับขออนุญาตเรียกชื่อว่าพี่แห้งนะครับ
ครับผม
อ่า พี่แห้งครับ ก่อนอื่นนะครับพี่เดี๋ยวเรามาสัมสัมภาษณ์กันเลยครับว่า หลังจากที่ ใช้ผลิตภัณฑ์ไปแล้วเป็นยังไงอ่ะก่อนอื่น เกี่ยวกับเชื้อราก่อนนะครับ ตัวนิวคาร่าก่อนที่ทีมงานเข้แดงจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวนิวคาร่าเนี้ย
อ่า
หอมพี่เป็นยังไงบ้างครับ
อ่าหอมแปลงของผมเนี่ยจะประสบปัญหาอ่าเกี่ยวกับโรค
ตอนนั้น
ใบจุดสีม่วงครับ
ใบจุดสีม่วงนะครับ
ครับ
แล้ว ลักษณะอาการมันเป็นยังไงบ้างครับใบจุดสีม่วง
เริ่มแรกมันจะเป็นจุดขาวๆมันจะเป็นจุดขาวๆแล้วหลังจากนั้นมันก็จะเป็นใบใบสีม่วงแล้วมันจะแห้งแห้งแล้วเป็นสีน้ำตาล
อืม อืม
แล้วถ้าเกิดเรารักษาไม่ทันอ่ะหอมมันก็จะเหลือง
ครับ
คือภายในวันเดียวจะไปทั้งทั้งแปลงเลย
อ๋อครับอืม และหลังจากที่ทีมงานเข้ามาแนะนำตัวผลิตภัณฑ์ชุดนิวคาร่าเป็นยังไงบ้างครับพี่หลังจากใช้ไปแล้ว
อ่าหลังจากที่ใช้ไปแล้ว ผมใช้ไป ผมเริ่มใช้มาตั้งแต่ อ่า แปลงที่แล้ว
อืม
แปลงนี้ก็ฉีดไปแล้วด้วย รู้สึกว่า อาการนั้นยังไม่ปรากฏแล้วรู้สึกว่าหน่อหอมเนี่ยหน่อที่ขึ้นมาตรงเนี้ย
อ่าน้องหอมอ่าครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย มันจะใสขึ้น
ใสขึ้นนะครับอืม
เนี่ยครับเนี่ยหน่อมันจะใสขึ้นแล้วใบมันจะแข็งแรงขึ้น กว่าก่อนที่เราไม่ได้ใช้ นิวคาร่า
อ๋อครับ อ่าแสดงว่า ผลตอบรับดีขึ้น
ดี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  แต่เราต้องฉีดซ้ำ
ฉีดซ้ำเพื่อ
ครับต้องฉีดซ้ำ อ่าถ้าเกิดช่วงที่ระบาดแรงหนักๆเราต้องสามวันฉีดหนึ่งครั้ง
อ่าครับ
แต่เราสามารถฉีดป้องกันได้ตั้งแต่ฉีดยารอบแรกฉีดบำรุงรอบแรก นั่นคือเราใช้เลยอย่าเพิ่งให้มันเป็น ก็คือเราใช้ไอ้ตัวเนี้ยกันไม่ได้
ตัวนิวคาร่านะครับ
ครับผมใช้นิวคาร่ากันได้
อ่าและตัวที่สองนะครับพี่ตัวชุดคู่ดก ตัวที่สองชุดคู่ดกนะครับบำรุง เป็นไงบ้างครับที่ใช้ไปแล้ว
คู่ดกเนี่ย
ก่อนใช้ก่อนใช้ลักษณะก่อนใช้
ก่อนใช้อ่ะแต่ก่อนผมประสบปัญหาอ่าต้นหอมจะแค่แก่น
อ่าครับ
แค่แก่นก็คือใบจะเล็ก หน่อตรงเนี้ย หน่อตรงเนี้ยเนี่ยหน่อเนี้ยเนี่ยใบในเนี่ยเนี่ยยอดตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
นี่ครับ อืม
มันจะไม่เป็นสีนี้มันจะมันมันมันจะไม่ใสแบบนี้
อ่า
แต่พอผมได้เริ่มใช้ตัวนี้ หลังจากหลังจากที่ผมได้เริ่มใช้ตัวเนี้ยหน่อหอมผมเปลี่ยนแปลงไป
อืม
ลักษณะการยืดตอนเช้าเรามาดูหลังจากฉีดตัวนี้ไปตอนเย็นแล้วตอนเช้าเรามาดู หน่อหอมเราจะยืดขึ้น ยืดยาวด้วย แล้วก็หน่อจะใส
แล้วก็บวกกับตัวนี้ใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับแล้วก็มีอีกตัวตัวตัวนี้อีกตัวใช้บวกกัน
ทำ ซีไว้นะครับ
ครับผมจะใช้ใช้ซีไว้บวกกันแล้วเราจะเห็นประสิทธิภาพ ของหอมที่มันเกิดมา
หอม
ซีไว้เนี่ย
อืม
ซีไว้เนี่ย จะฉีดทุกเที่ยวผมจะฉีดสามเที่ยวต่อฤดูกาล
อืม
มันทำให้ใบหอมเนี่ยเขียวและแข็ง ทนต่อการขนส่ง
อ่ะพี่พี่ปลูกทั้งหมดกี่ไร่ครับต้นหอมพี่
อ่าตอนนี้พื้นที่ปลูกก็ยี่สิบไร่ครับ
อ๋อพื้นที่
แต่ผมจะปลูกเป็นชุด
ชุด
อย่าง อย่างชุดเนี้ย จะหว่านปุ๋ยรอบสอง พรุ่งนี้ ก็คือหว่านปุ๋ยสามรอบผมเก็บส่งตลาด
อืม
อ่าด้านหลัง
ด้านหลังนะครับด้านหลัง
ด้านด้านหลังนะครับ
นั่นก็ของพี่ใช่ไหมครับ
ครับผมด้านหลังนี่เพิ่งปลูกได้สามวัน
อืม เวียนทุกรอบทุกรอบเลย
เวียนทุกรอบครับ ชุดหนึ่งก็ประมาณ สามสิบห้าวัน
อ่ะหลังจากพี่ใช้ผลิตภัณฑ์เข้แดงไปแล้ว พี่มีความประทับใจใช่ไหมครับ แล้วก็ถ้าสรุปเป็นคะแนนจะเต็มสิบจะให้กี่คะแนนครับ
ครับผม อ่า เต็มสิบ ให้สักเก้า
เก้านะครับอืม
ครับ เต็มสิบผมให้ไปเก้า เพราะหลังจากที่ใช้ไปรู้สึกว่า ต้นหอมผมเปลี่ยนไป
เปลี่ยนเปลี่ยนไปเป็นยังไงบ้างครับ
เปลี่ยนหลังจากอย่าง อย่างไอ้ตรงเนี้ยข้างหลังเราเนี่ย
ครับ
เนี่ยจะสังเกตดู ดินจะเป็นเขียวๆ เนี่ยก็คือตะไคร่น้ำ
ครับ อืมตะไคร่น้ำ
ครับรอบก่อนเนี่ยหอมผมจะหอมหอมผมจะไม่เป็นแบบนี้ เกิดมาเกิดมาเท่านี้หอมจะเริ่มมีปลาย
ครับ อืม
จะเริ่มจับปลายเหลืองและจะไม่โต สีของยอดจะไม่เป็นแบบนี้
ครับ อืม
นี่สีของยอดจะเป็นแบบนี้แบบนี้มันจะเป็นสีแบบนี้หมดเลยนี่จะเป็นสีเขียวแบบนี้หมดนั่นคือ
อืม
บ่งบอกให้รู้ว่า มันไม่สามารถที่จะเจริญเติบโตต่อไปได้
อ่า ถ้างั้น สุดท้ายฝากแนะนำเกษตรกรรอบข้างด้วยนะครับพี่ครับ ของผลิตภัณฑ์เข้แดง
ครับก็ขอฝากนะครับ ถ้าเป็นโรคราเนี่ยเขาแนะนำนิวคาร่า
ครับอืม
ของเคแดง
แล้วฮอร์โมนบำรุง
แต่ ฮอร์โมนบำรุงนี่แนะนำเป็นคู่ดกกับซีไว้ครับ
ครับ
แต่โอเคครับ
ถ้างั้น อ๋อ เยี่ยมเลยครับ ถ้างั้นขอขอบคุณมากพี่ครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ